สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ นำความเป็นสิริมงคล มา ให้ทุกท่านได้ชมกันครับ ผมมาที่วัดทุ่งเศรษฐี อัมพวา สมุทรสงคราม หรือว่าแม่กลองครับ อากาศหลวงพ่อเจ้าวาด พระครูสังฆรักษ์วิทยา ญาณธรรมโม หลวงพ่อใจดีมากๆครับ วันนี้ พาผมมาชม ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ ซึ่งเป็น เรียกว่านำมาจากประเทศอินเดียนะครับนะครับ ก็วันนี้ขณะที่พูดอยู่ผมก็ยังตื่นเต้นอยู่ณเมื่อ วันก่อนนู้นนะครับหลวงพ่อพาไปดูไป พาไปดูไปชม พาไปดูไปชมนะครับ ผมต้องชื่นใจมากๆนำภาพมาฝากทุกท่านนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อท่านก็ถือโอกาสเปลี่ยนธงด้วยนะฮะ เปลี่ยนธงธงธรรมจักร แล้วก็เล่าให้ฟัง เป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นธรรมะมากๆนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ไปกราบไปขอใบโพธิ์นะครับ ซึ่ง เป็น ที่นำเมล็ดมาเพาะนะครับนำจาก ประเทศอินเดียต้นพระศรีมหาโพธิ์ในปัจจุบันนี้นะครับ นะครับ แล้วก็นำมาปลูกที่วัดทุ่งเศรษฐีนะครับ หลวงพ่อนำใบที่ร่วงนะครับ ไป ตากแดด แล้วก็นำไปป่นนะครับ แล้วก็นำไปเป็นสีมงคลนะครับ สแตมป์ นะครับ ตายางวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ เพื่อมอบให้โยมเป็นสีมงคล บูชาที่บ้าน นะครับ ก็เหมือนกับ ทุกท่านได้ไปกราบ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ ประเทศอินเดียครับ นำภาพมาฝากทุกท่านนะครับ แหมชื่นใจมากๆ ชื่นใจมากๆนะครับ ชมบรรยากาศแล้วถูกใจยังไงลองแวะไปนะครับ แวะไป ไปขอใบโพธิ์นะครับ จากหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อบอกว่าบางส่วนนำไปทำมวลสารนะครับ ไปปั่นไปบด นะครับ เพื่อจะมาทำเป็นพระ มอบให้โยมเป็นสิริมงคลต่อไป แล้วหลวงพ่อยังเล่าให้ฟังด้วยเรื่องราวของปาฏิหาริย์ต้น พระศรีมหาโพธิ์แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ หลายท่านมากราบขอพร แล้วเป็นสิริมงคล มากมายหลายประการ นะครับนำมาฝากทุกท่านครับก็ขอความเป็นสิริมงคล ให้ทุกท่านโชคดีสมความปรารถนานะครับชมรายการ นะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ที่เขาเรียกว่าที่ที่ที่บ้านเนี่ยนะ เขาเปิดเป็นแหล่ง
อืม
อะไรปลูกต้นไม้ให้คนเข้าไปเที่ยวโยมเนี่ยนะเขามีความศรัทธาใน
ครับ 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 ครับ
ในพุทธศาสนาต้องไปปฏิบัติธรรมที่
ครับ
พุทธคยา
ครับ
ทุกเดือน ที่ยังไม่มีโควิดนะนะ
ครับ
โควิดยังไม่เกิดโยมก็จะไปปฏิบัติทุกเดือนก็ได้เม็ดหล่นมาก็อธิษฐานว่าเพาะขึ้นก็จะแจกตามวัดโยมก็บอกว่าเพาะขึ้นได้สิบต้น
อืม ครับ ครับ
ก็มาไว้แจกให้ที่วัดทุ่งต้นหนึ่ง
ครับ แล้วก็ กี่กี่เดือนนะครับกว่าจะมาลงเป็นตรงนี้ฮะ
ก็เพาะไว้ประมาณสักถ้าคร่าวๆก็ พอจะได้สักสามสี่คืบนี่ก็ประมาณสัก หกเจ็ดเดือนนะนะ
หกเจ็ดเดือน
อืมเพราะว่า
อ๋อ
ดูแลนะ
ครับ
ก็จะได้มาก็ประมาณนั้นนะ
ครับ
ห้าหกเดือนหกเจ็ดเดือน
แล้วพอปลูกเสร็จแล้วนี่หลวงพ่อมีนิมิตคิดฝันอะไรบ้างไหมครับ หรือว่าญาติโยม
ก็ ก็ไม่มีนิมิตอะไรก็ปลูกไว้เพื่อ ระลึกนะ
ครับ
เอาไว้เพื่อระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้านะ
ครับ
เราเป็นสาวกแล้วก็ได้นำหลักธรรมของพระองค์มาประพฤติปฏิบัติ ถือว่าก็เกิดความร่มเย็นในชีวิตนะนะ
ครับ
ร่มโพร่มไทรอะไรอย่างนี้
นี้ญาติโยมสามารถมากราบว่าขอพรได้เพราะว่าถือว่าเป็น
ก็ บางโยมก็ก็
เป็นต้นโพธิ์จากอินเดีย
รู้ว่ามีเขาก็มาขอใบไปก็เป็นสิริมงคลครอบครัวก็เอาใบถือว่า
อ๋อ ครับ ครับ
ใบใบก็เป็นมงคลนะนะเหมือนเราไปอินเดียไปเจอต้น
ครับ ครับ
มหาโพ
ครับ
ธิ์ที่อยู่หลังพระพุทธเมตตานะ
ใช่ครับ
ก็จะมาเก็บมาแล้วก็มาบูชากัน
อืม
นี้ก็ เคยไปแต่ก็ก็เก็บได้เนี่ยเก็บได้มาแต่ว่า ก็นึกนึกในใจว่าเอออธิษฐานบางทีถ้า มีบุญวาสนาถ้า ได้มาปลูกไว้ที่วัดสักต้นมันก็เป็นมงคลนะนะ
ครับ
ญาติต่อไปอาจจะเอา หลวงพ่อพุทธเมตตามาตั้ง
ครับ
ในอนาคตข้างหน้านะโยมมากราบไหว้ก็เป็นมงคล
ครับ อ๋อ หลวงพ่อพุทธเมตตาในในในศาลาอืม
อืมเพราะก็ก็ก็กลับมาก็ได้รอพุทธเมตตาแล้วก็ได้ต้นโพมานี่ก็ถือว่า
ครับ เป็นนิมิตเลยนะ
อ่าเป็นนิมิตที่
อื ม
คือต่อไป
ได้ต้นโพมาได้ใบต้นโพมาแล้วก็ยังมาหล่อพระพุทธเมตตา
อ่าหน้าตักหกสิบนิ้ว ต่อไปถ้าบุญวาสนาดีอาจจะสร้างเจดีย์
ครับ ครับ
ไว้ด้านหน้าต้นโพต้นนี้ก็ได้อนาคตข้างหน้า
อ๋อเป็นเจดีย์ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
อ่า
โอ
เคยได้รับพระบรมสารีริกธาตุมาจากสมเด็จญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช
้ย ครับ ครับ
ท่านประทานให้มา
อืม
อันนี้เอาไว้ในพระอุโบสถ
ครับ
ต่อไปข้างหน้าก็อาจจะ
สร้างพระเจดีย์นะ
สร้างพระเจดีย์ก็ไม่ต้องให้ให้ญ่มากนะ
โอ ใช่ครับ
พอที่
ครับ
เก็บพระบรมสารีริกธาตุได้
ครับ
คิดว่าก็เป็นมงคลนะ
ครับ
ก็ได้ต้นโพมาได้ ก็มันได้
หลวงพ่อก็นำใบต้นโพเนี่ยแจกญาติโยม
ญาติโยม
ที่มีเอ่อ
ที่มาที่เขามา
ครับ
มามาบูชาองค์หลวงพ่อพระศิวลีนะ
ครับ
ก็เอาใบโพธิ์ให้โยม
ครับ
เป็นสิริมงคลไปด้วย ถือว่าใบโพธิ์ต้นนี้
ครับ
เป็นมงคลเป็นสูงสุด
ครับ
ที่พระพุทธองค์ได้ทรง
ครับ
บำเพ็ญแล้วก็สำเร็จ
ครับ
เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ
ครับ
แล้วต้นนี้ก็ถือว่า หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อแดงหรือว่าหลวงพ่อตำบล
อ๋อลุง
ก็ได้มาร่วมปลูกด้วยผู้วงผู้ว่าก็ถือว่า
ครับ อืม ท่านผู้ว่ามาด้วยนะ
อ่าผู้ว่าราชการจังหวัดตอนนั้นท่าน
ปีหกสอง
หกสาม
หกสาม